อันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มีจะวัดไซส์วัดขนาดแอนนี่แล้วก็ลีน่าพอดีมีจะซื้อชุด ซื้อเสื้อผ้าให้แอนนี่แล้วกลัวมันใส่ไม่ได้ก็เลยต้องวัด ก็เลยเอาหมูทั้งสองตัวมานอนวัดเลย จะได้ซื้อให้ทีเดียว แต่คุณชายโอลี่ไม่เข้ามาค่ะ นางวิ่งหนี เดี๋ยวเขาไปวัดทีหลัง โอเค เอาลีน่าก่อน ลีน่าความยาว เอาความยาว เซนติเมตร or inch เซนติเมตรโอเค ลีน่า เย้ <laughs> มียังไม่เสร็จ <laughs> โอเค ไปแล้วหนึ่ง มาเหลืออ้วน อ้วน เห็นไหมคะลีน่าไม่ค่อยให้ความร่วมมือ พี่โอลี่ก็ไม่ให้ความร่วมมือ ส่วนใหญ่ที่ออกกล้องก็จะเป็นแอนนี่นี่แหละค่ะ นางไม่ไปไหนอะมา วัดจากหัว หัวมาหาง เดี๋ยวนะหางหางเดี๋ยวแป๊บนึงนิ่งๆนิ่งๆใช่คะ จะซื้อชุดให้ดู <laughs> หางไม่นิ่ง หางนิ่งๆ หางนิ่งก่อน โอเค ประมาณเอาเนาะ63เอาใหม่จดก่อน แอนนี่ แอนนี่ โอเค ยาว63มา ช่วงคอล่ะอ้วนมาช่วงคอช่วงคอโอเค มีให้ความร่วมมือก็มีแต่อ้วนนี่แหละเนาะ ช่วงคอโอเคช่วงคอวัดช่วงคอ เอาแบบว่าไม่แน่นมาก ช่วงคอสักประมาณ26เนาะ26 26เซนค่ะ 6 4โอเค มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> นั่งลงก่อนอ้วนนั่งลงยังมียังไม่เสร็จอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงมียังไม่เสร็จอ่ะนั่งนั่งนั่งโอเค นั่งก่อนอย่าเพิ่งแกล้ง เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค อย่าเพิ่งแกล้งโอเค ช่วงอก เอาไม่แน่น สักประมาณ43เนาะ43 42เอา42แล้วกัน จะได้ดูไม่อ้วนอก มา แล้วช่วงเอวอะลูก ช่วงเอวค่ะ อัน เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วงเอวอ่ะนั่งนั่งก่อน วันนั่งก่อนสิอ่ะช่วงเอวโอเค ช่วงเอวประมาณ นั่งลงนั่งลง โอเค นั่งลงขอบคุณค่ะ เอว เอว เอว47เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้42เหรอ เมื่อกี้42ใช่ไหม มีลืมเดี๋ยวแป๊บนึง มันเท่ากันเหรอ ไหนไหนว่าไหนแป๊บนึง เท่ากันจริงเหรอ อ๋อ แม่วัดแม่นับผิด 44 สิ เมื่อกี้พูดมั่วไปเลย อก อ๋อ โอเค ขอโทษ ถูกแล้ว เมื่อกี้ก็ 47 ทำไม ปึ๊บ อ้วนนอนทับอ่ะ อ้วนนอนทับ อ้วนนั่งดีๆสิ <laughs> นั่งก่อน นั่งก่อน ยังไม่เสร็จ จะไปซื้อชุดให้ค่ะ จะไปซื้อชุด โอเค ช่วงเอว โอ้ เอวนี่เลย 51 เลย เอว 51 เลย แล้วตูดอ่ะ เอามีวัดตูด มีวัดตูด อ่ะ วัดตูดให้พี่เขาดู วัดตูด นั่งลง นั่งลง วัดสะโพก สะโพกค่ะ ไม่ใช่ตูด โอ้โห สะโพกสลาตัน โอ้โห ใหญ่ ใหญ่มาก ดูดิ ว้าย ใหญ่มาก โอ้ ใหญ่มาก เนี่ย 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 อ่ะ ถ้าวัดตรงนี้ล่ะคะ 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 ถ้าวัดตรงนี้อะ จะวัดยังไง จะวัดยังไง เดี๋ยว นอนเฉยๆไง นอนเฉยๆ เอาวัด วัด วัดจัดอย่างนั้น นอนเฉยๆกัน ไหนไหนวัดแขนให้พี่เขาดู วัดแขน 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 โอ้ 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 นี่ไง วัดแขน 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 โอ้ แขน 15 เซนค่ะ แขน 15 เซน เอาไปไหน ไปไหน เอา เอา